อ่า สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้ว อ่า วันนี้สงสัยพูดเกี่ยวกับเรื่องรถจะมีเมมมาทำไม เดี๋ยวนี้รถหลายๆคันเริ่มติดกล้องหน้ารถ เพราะฉะนั้นเมมพวกนี้ก็ต้องมาเกี่ยวข้อง เลยจะมานั่งพูดกัน อันนี้เป็นประสบการณ์จากตัวเองนะครับ การซื้อเมมมาเนี่ย มันก็จะส่วนมากพวกนี้จะประกัน lifetime ก็คือประกันตลอดอายุการใช้งานเป็นอีก เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ คือของผมเคยเมมเสียมาแล้ว เคลมครับ เคลมได้จริงๆ แต่คุณต้องเก็บ อ่า แพ็กเกจกล่องทั้งหมดไว้ แล้วเอาไปเคลมที่สำคัญจะมีสติ๊กเกอร์วอย แล้วแต่ว่าจะของบริษัทไหนประกัน ซึ่งส่วนมากจะติดอยู่บริเวณนี้ อันนี้เป็นตัวที่ผมไปเคลมมานะครับ จะมีรายละเอียดเคลมเห็นไหมครับ มีอาการเสีย มีรหัสเคลมที่ส่งเคลมอย่างอื่นผมเรื่องรายละเอียดผมขอปิดไว้นะ อ่า เนี่ยเป็นที่ผมส่งเคลม แล้วตัวนี้ก็คือที่ส่งไปแล้ว แล้วก็ คืนกลับมาตัวใหม่ เป็นตัวใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลย คือตัวเก่าเขาก็เอาไปตัวใหม่มา ทีนี้มันจะมีปัญหาว่า ด้านหลังส่วนใหญ่จะเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นรอยเป็นรูปเป็นรูปกรรไกรมันติดก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วก็ให้ตัดตัดเอาเมมออกมา หลายคนตัดตรงนี้แล้วจะเกิดปัญหาครับ ถามว่าตัดไปแล้วเกิดอะไรขึ้น นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเก่าๆที่ผมเคยตัดโดยไม่รู้เรื่อง แหว่งครับ เพราะว่า สติกเกอร์ ประกันวอยก็จะไปอยู่ตรงนั้นของบริษัทประกัน ตัดตามที่ <laughs> เขียนไว้ แหว่งครับ <coughs> แล้วไปเคลมอาจจะมีปัญหาได้ ทีนี้ ทำยังไงล่ะ จะตัดยังไงไม่ให้มีปัญหาบางคนฉีกบางคนอะไร ฉีกซองขาดซองอะไร ไม่รู้จะเคลมประกันได้เปล่า ถ้าคุณไม่คิดจะเคลมไม่เป็นไรนี้ผมมีวิธีที่ผมค้นพบเอง <laughs> นะ ว่าจะตัดยังไงด้านหลังนี้ครับ ตอนแรกเราก็จะเห็นด้านที่ไว้สอด ได้นะครับ เนี่ยโป่งมาแล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดครับ กรีดหัวกรีดท้ายหรือ เพราะตรงนี้มันจะไม่ติดอยู่แล้ว เนี่ยตรงกลางเนี่ยมัน ใหม่ๆก็ดึงอย่างนี้ออกมาได้ อ่ามันจะเป็นช่วงที่ ดึงโป่งออกมาได้แล้วกรรไกรหรือคัตเตอร์สอดเข้าไปแล้วตัดเลยครับ ตัดเสร็จ ถ้าเป็นกรรไกรก็อันนี้ผมจริงๆแล้วผมตัดละอ่ะนี่ให้ดู ตรงนี้มันจะสอดได้ มันจะไม่มีรอย แล้วก็แหย่เข้ามาตรงนี้ ตัด ฝั่งนี้อันนึง ตัด ตัดปุ๊บ นะครับ ยก ดัน นี่ เห็นไหมครับ เราก็ เอาเมมออกมาใช้งานใส่กล้องได้สบายๆนะครับ เมมเราใช้ใส่กล้องแค่ตรงนี้เราก็ออกมาไว้ใส่กล้อง ก็เก็บ ตัวนี้ก็ ใส่กลับ แล้วก็เก็บไว้ดีๆนะครับ มีปัญหาเอาไปเคลมได้จริงๆ ผมเคลมมาแล้ว แต่ขอให้ซองอยู่สมบูรณ์ กล่องอยู่สมบูรณ์ เป็นไปได้มีใบเสร็จด้วยยิ่งดี ถ้าไม่มีก็น่าจะเคลมได้อยู่เพราะ วอยประกันมี เนี่ยครับ ก็ยังเนี่ยเอาออกมาแล้วยัง สวยอยู่เลย เอาไปเคลมก็ไม่มีปัญหา นะครับ ใครตัดก็ระวังนะครับ ตัดตามที่มันบอกก็ ดูเหมือนปกติ แต่ด้านหน้าวอยขาดนะครับ ประกันจะมีปัญหาแค่ไหนผมก็ไม่รู้แล้วแต่ร้านด้วย